เดียวสงครามผม เอ้ย คนกลางมา เออมันต้องไปข้างหน้าอยู่แล้วรออะไรอะ รออะไรไปข้างหน้าอยู่แล้ว เฮ้ยโอ้โห โอ้โห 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 ไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกสวัสดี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  ฝั่งนั้นมีแต่ทำไมเรามันไม่ไปแถวหน้าวะ อยากได้แถวหน้าเล่นเยอะแบบได้สนุกมากเลยแบบเราอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บแล้วพอถึงตอนบุกใช่ ก็ชาร์จขึ้นไปเลย เฮ้ยถ่ายหนังได้นะแบบเนี้ย แบบเวลามันจำกัด เฮ้ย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 ยู เฮ้ยยู เออ จำจำจำ เฮ้ยในสามเขาก็ต้องมีคนสั่งการเลยวะ นี่เลย มาแล้ว มา MG15NA ไม่รู้อ่านถูกเปล่า จะมีการจะเอ๋เปล่า ปืนกลยิงช้าหายเลย แล้วเมื่อกี้เหมือนโดนอะไรสักอย่างนะเสียงเนื้ออะไรจริงๆนะ ไปไปไป คิดถึงด่านนั้นเลยว่ะโหด่านนั้นสัตว์เล่นยาก ด่านนั้นสัตว์เล่นยากมากเพราะปืนยิงไม่ออก ออกปืน โอ้ ย นี่มันปืนสิงกันแหละ สิงคนนั่งเลย ออฟเซอร์อยู่นั่นเลย นะ เอาดิพวก เอาดิพวก ฮะ แม่งขุดหลุมแล้วก็ออกเลย ยิงแบบนี้สวยงามมากเลยเนี่ย สมที่สงครามโลกจริงๆ เอาหมอเมื่อกี้ โอ้ โห โอ้โห กำแพง มันเหมือนกำแพงเนี่ย ทางเคาน์เตอร์มี ไอ้นี่ไอ้บันไดไอ้ที่อ่างมี ไอ้นี่ก็มีอ่างคาเนี่ยแต่ไอ้เนี่ยใครถึงไม่มี ไอ้นี่ก็มีอ่ะ สงครามสนามพบนี้ อุ้ย ซิดอาเลย ซิดอาเลยถือซิดอาเลย หมอครับผมซิดอาครับผม หมอครับซิดอา ตรงนี้มีคนซิดอาผม แย่แล้ว ว่าตรงนี้มีคนกันอยู่นะ ด้านขวาเราเยอะมากด้านขวาเราเยอะมาก ดูสปอต ดีอ่ะ หาซิดอาแล้ว หาซิดอาแล้วซิดอาแล้วไม่เจอ นายขึ้นมีคนอยู่ด้วยได้ไงฮะเขาพวกเราเพิ่งมาเองนะพวก ไม่ ไอ้นี่ ฮะ ไม่มีคนเลย เงียบมากก็ว่าใครถึงไม่มีใครเลย เฮ้ย เออ เออหมอหมอครับหมอหมอ เฮ้ย โอ้โห ก็ว่าทำไมถึงเขาต้องถึงตั้งคำว่าไอก่อน อุ้ยจาม บอกไอ้ไว้พวกเราไว้ เฮ้ยจะเป็นเหมือนตอนแรกหรือเปล่าที่ด่านนี้จะมาตอนแรกด่านนี้มาแบบป้องกันได้รัวๆแบบดูเกรงกลัวมากเลยสนามก็สจริงอ่ะ อาจารย์นี่ก็แบบว่าไม่กลัวก็เข้าหาธรรมดาคนก็คนเหมือนเดิมใช่ไหมวะ แต่นี่อะไรครับผม <laughs> เชี่ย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 หูชอบเฉย เป็นภาษา อะไรอะ พิมพ์อะไรภาษาอังกฤษเลย เฮ้ยนายเป็นคนไทยใช่ไหมพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ ไทยเปล่าเฮ้ยไทยเปล่าไทยเปล่าไทยเปล่า เฮ้ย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  เฮ้ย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  อะไร พูดภาษา ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพูดเลย พูดภาษา แสดงความเป็นคนไทย ภาษาไทย ย่อมาจากว่า ไอ ไออะไร ไอ ไอ ไอไม่รู้ I love you ไง ตัวไอย่อมาจาก I love you โอ้ ไม่เป็นเลยเลย ไม่ ตาย ตายตาย คิดอาหารเลยคิดอาหารคิดอาหารจริงๆเลยเพื่อ หลังคาทำได้ไงเนี่ย มันน่าจะฝนตกนะแบบนี้อยากเจอฝนตกอ่ะและดินโคลนถล่ม ปล่อยแม่งเลยตรงนี้ ให้เป็นหวาดระแวงแล้วก็ เพื่อตายอย่างช้าๆ เพื่อน ขออยู่ด้วยปล่อยแมวนั้นทิ้งไป ยังไงเดี๋ยวก็มีแมวใหม่อยู่ขอบคุณมากครับหมอหายพิษอาแล้ว เฮ้ย เอ้ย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 ดีดีดีเว้ยเอ้ยไม่ใช่แม่งนะเว้ย ใครแม่งขุดดินวะ เราแม่ง เพื่อนแบบสนุกมากเลยโอ้โหนี่มันสงครามสมจริงสักเลยอ่ะ สงครามสมจริงอย่างเงี้ยชอบมากเลย กำลังใจของเราแบบเต็มเปี่ยมเลยกำลังใจทหาร เร็ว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 โอ้โหใครขุดดินเนี่ยน่าจะไปเติมเงินเนี่ย เฮ้ย โอ้ย หมอครับซิดอาครับซิดอาหมอหมอ หมอ เออซิดอาแล้วซิดอาแล้ว ขอบคุณที่บอกว่าตำแหน่งให้นะ ไม่โดนเลย ปาไฟชาร์จเลย ชาร์จเอ้ย ไอ้เหี้ย เอ๊ะเอาในการโอเคกว่าว่าโอเคชาร์จเลยแทนที่จะป้องกันเลยนะ เฮ้ย คุณฉลาดแล้วว่ะ ระเบิด สนามเพาะให้เละไปเลยอ่ะ ทำไมพวกเราทำงั้นน่ะแล้วนี่คืออะไร เฮ้ย บอก เอ้ยอะไร จะมาบอกจะมาบอก บู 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 ไม่ได้จริงวะ เฮ้ยเราเล่นแบบไม่อัดคลิปนี่มันอะไรวะ อัดคลิปปุ๊บคอนเทนต์มาแต่พอไม่อัดคลิปเนี่ยคอนเทนต์ไม่มา What the fuck ไม่ตายหมดเลยตายหมด คนหายหมดเลย คนหายหมดเลยไม่รู้หมดเลย โอ้ไปครับอะไรอ่ะ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งกายเลยเนี่ยเหงื่อออกเลย เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย โอ้โหแม่งเขาถึงกับตูเข้าวิได้เลยอะ เหนื่อยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลย โอเค โอ้โห โอเค ฮะ บุกดีวะ <laughs> ไม่ถึงนี่เหรอบุกดีวะเออใช่บุกดีวะ เราเนี่ยต้องบุกไปไม่ใช่ เออ เอาสั่งชาร์จชาร์จครับไปเลยชาร์จอ่ะเขาสั่งชาร์จอ่ะ ชาร์จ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  ไป ใช่เปล่าวะ ตามที่ บุกเลยบุกบุกเอ เฮ้ย รีบเกมเลย ทีมไหนอะ GS อะ GGS แน่ G G S จบคลิปแต่เพียงเท่านี้